สวัสดีครับผม นี่ครับอยู่กับผมครับส้ะแบ็ต แทรคเตอร์ ฟอร์ดนะครับ วันนี้ก็จะพามา ชมรถไถนะครับ เก็บหัวงานเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่าใกล้จะเสร็จแล้วครับผม กับ ET 610นะครับ90แรงครับผม นี่ใส่เกียร์กระต่ายหนึ่งนะครับ ไฮหนึ่ง ใกล้จะเสร็จแล้วครับผมไปนี้ก็ประมาณ10กว่าไร่นิดๆนะครับ ก็จะถ่ายยาวๆนะครับแต่ว่าไม่มีใครถ่ายให้นะครับเพราะว่าถ้าลงมาถ่ายอยู่คนเดียวครับ ก็คนเดียวก็มัน ไม่เสร็จนะครับวันนี้ นี่ก็ติดอ่าง3ของ CMT ครับผม ดินค่อนข้างที่จะหนักรถนะครับเพราะเป็นดินเปียกครับผม เรือน้ำยังเจะๆอยู่เลยครับ ดินเหนียวๆเปียกๆครับผม เป็นดินลูกรังครับผม ใช้รอบไม่สูงนะครับรอบประมาณพันกว่าๆครับ 1,600 1,500ตรงนี้เป็นที่กองไม้ยางเก่านะครับมันจะมีรถวิ่งไปวิ่งมาทับด้านบนนะครับ มันจะทำให้ดินมันแน่นแล้วก็มันหนักขึ้นนะครับ ดูว่ามันเป็นดินเหนียวครับแปลงนี้ รากไม้อยู่ด้านล่างด้วยมันฝังอยู่ครับ เก็บหัวงานเล็กๆน้อยๆครับผม วันนี้มา2คันนะครับ ถัง3 CMT ก็ดีก็คือแต่โบรถดีครับแต่ว่ามันจะไปเป๊ตอนที่ดินแน่นๆนะครับมันก็จะเป๋ แต่ถ้าดินอ่อนๆเนี่ยมันจะสู้ดีครับมันจะบอรถมาก อันนี้เป็นED 610 2โปรคันนะนิวฮอลแลนด์นะครับ สี่สูบไม่มีเทอร์โบชาร์จนะครับ90แรงม้า เก็บมาเล็กๆน้อยๆครับผม จะเสร็จแล้วครับแปลงนี้10 กว่าไร่ ตอนเปลนี่น่าจะเจ็บตูดน่าดูนะครับเพราะว่ามันเป็นก้อนครับ มันเป็นดินเปียกครับ ขั้นตอนเก็บหัวงานก็นี่ครับใกล้จะเสร็จแล้ว มันจะเป็นต้นไม้หัวตอไม้ฝั่งนะครับ โอเคครับผม ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ให้ช่องส้ะแบ็ต แทรคเตอร์ฟอร์ดด้วยนะครับ พาไปชม 610ครับวันนี้มา2คันครับผม เนี่ยบรรยากาศนะครับทางภาคใต้ครับผมเป็นต้นยางพารานะครับ แต่ของทางใต้ก็จะประมาณนี้ ครับ เนี่ยเป็นดินเหนียวๆครับเป็นก้อนเลยครับผม โอ้สวยครับผม โอเคผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามมาช่องส้ะแบ็ต แทรคเตอร์ฟอร์ดด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม